ก่อนที่จะรับฟังความสนุกของเรื่องแม่หญิงในคลิปนี้สละเวลาสักนิดเพื่อกดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่หนึ่ง ท่านแม่เล่อเล่อหิวมากเลย ราชวงศ์ต้าชิ่งณหมู่บ้านต้าซิงในกระท่อมมุงที่ทรุดโทรมนั้นมีเด็กหญิงตัวน้อยเอ่ยปากด้วยความคับข้องใจ ลั่วเสี่ยวปิงมองดูเด็กหญิงตัวน้อยที่เปรียบได้กับผู้ลี้ภัยชาวแอฟริกันแต่มีดวงตาขนาดใหญ่และสวยงามและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอีกครั้งในใจ นี่เธอทะลุมิติแล้วจริงเหรอ เธอเป็นเภสัชกรอัจฉริยะผู้สง่างามและเป็นนักธุรกิจที่ลึกลับของอาณาจักรธุรกิจถูกคนที่กระโดดตึกฆ่าตัวตายทับโดนระหว่างทางไปทำงานได้ทะลุมิติมาอยู่ในร่างของหญิงชาวนาสมัยโบราณที่ท้องก่อนแต่งและมีชื่อนามสกุลเดียวกับเธอเธอที่ยังไม่เคยมีความรักมาก่อนจู่ๆก็กลายเป็นแม่ของเด็กสองคน ส่วนหญิงร่างเดิมนี้ตายเพราะเหลืออาหารไว้ให้ลูกทั้งสองกิน ดังนั้นนางจึงดื่มแต่น้ำและอดข้าวตาย ท่านแม่อ่านอ่านไม่หิวเห็นแม่ของเขามองดูน้องสาวตัวเองแล้วไม่พูดอะไร เด็กชายก็รีบเอ่ยปาก ถึงเขาจะยังเด็กอยู่แต่เขาก็รู้ว่าในบ้านไม่มีอะไรให้กินแล้ว แต่ว่าอันอ่านเพิ่งพูดจบท้องของเขาก็ส่งเสียงโครกครากออกมาทำให้เขารู้สึกเขินอายเล็กน้อย เมื่อมองดูเด็กทั้งสองที่ผอมแห้งเช่นนี้ลั่วเสี่ยวปิงรู้สึกสงสารยิ่งนัก แฝดชายหญิงคู่นี้ถ้าบ้านไหนมีก็ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแต่พวกเขากลับอยากทานอาหารครบมื้อหนึ่งยังไม่ได้เลย ตอนนี้ข้ากลายเป็นแม่ของพวกเขาแล้วข้าจะไม่สนพวกเขาได้อย่างไรกัน เมื่อคิดเช่นนี้ลั่วเสี่ยวปิงก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน ได้จะเดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวให้พวกหนูกินเดี๋ยวนี้เลย ถึงจะพูดเช่นนี้แต่พอถึงห้องครัวลั่วเสี่ยวปิงก็ไม่รู้จะทำไงต่อดี ไม่มีน้ำมันไม่มีเกลือไม่มีข้าวไม่มีแป้ง จนจังเลย มองดูเด็กน้อยสองคนที่เดินตามหลังของตัวเองนั้นทันใดนั้นลั่วเสี่ยวปิงก็รู้สึกมีความกดดันเหลือเกิน ลั่วเสี่ยวปิงเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ขณะที่ลั่วเสี่ยวปิงกำลังปวดหัวกับเรื่องอาหารอยู่ก็มีเสียงเอะโวยวายส่งมาจากด้านนอก ลั่วเสี่ยวปิงยังไม่ทันตั้งตัวก็เห็นลูกทั้งสองนั้นหดตัวลงด้วยความกลัว คนที่มาคือคุณป้าของเจ้าของร่างเดิมที่มักจะรังแกเจ้าของร่างเดิมสามแม่ลูกไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กทั้งสองคนจะตกใจมากเมื่อได้ยินเสียงนี้ เมื่อคิดถึงตรงนี้ในตาของลั่วเสี่ยวปิงก็เย็นลง พวกเจ้าไปรอแม่ที่ห้องก่อนเดี๋ยวแม่จะกลับมา หลังจากลั่วเสี่ยวปิงออกคำสั่งให้ทั้งสองเสร็จก็เดินออกจากห้องครัว เมื่อชำเลืองมองก็เห็นฟ่านลี่หัวที่เข้ามายังลานรั้วด้วยใบหน้าที่ดุร้าย เจ้ามาทำไมลั่วเสี่ยวปิงถามอย่างเย็นชาเห็นได้ชัดเจนว่าไม่ต้อนรับนาง อีนางใจดำไม่เอาไหนเจ้าพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้ได้อย่างไรกันฟ่านลี่หัวชี้จมูกกลัวเสี่ยวปิงแล้วด่าแต่เมื่อนางมองไปที่แผลบนใบหน้าของลั่วเสี่ยวปิงก็ทำหน้าขยะแขยง เจ้าของร่างเดิมคือนางงามอันดับหนึ่งในแปดหมู่บ้านแต่ถ้าหากหญิงงามที่ไม่มีความบริสุทธิ์แล้วอาศัยอยู่ตามลำพังก็มักจะมีผู้ที่คิดไม่ดีกับนางเพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของตัวเองเจ้าของร่างเดิมจึงใช้กรรไกรกรีดหน้าตัวเองและตอนนี้นางงามอันดับหนึ่งก็กลายเป็นสาวขี้เหร่ในปากของทุกคนไปแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดที่น่าเกลียดของฟ่านลี่หัวนั้นก็มีความโหดเหี้ยมแวบผ่านไปในดวงตาของลั่วเสี่ยวปิงแต่ก็ยิ้มแล้วบอกว่าอีนางใจดำไม่เอาไหนด่าใครเหรอ อีนางใจดำไม่เอาไหนก็ด่าเจ้านั่นแหละฟ่านลี่หัวตอบกลับอย่างไม่คิด ออบลั่วเสี่ยวปิงพูดลากเสียงยาวมองดูฟ่านลี่หัวอย่างตลก ฟ่านลี่หัวขมวดคิ้วรู้สึกว่าตรงไหนแปลกๆแต่ก็นึกไม่ออกจึงไม่นึกอีกต่อไป กำลังจะเอ่ยปากก็เหลือบมองเห็นอันอันและและที่อยู่หลังของลั่วเสี่ยวปิงกำลังออกมาจากห้องครัวและจะแอบเข้าไปในห้องนอนก็ด่าว่าไอเด็กไม่มีพ่อทั้งสองหลบอะไรกันมานี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่สอง เด็กทั้งสองได้ยินเสียงของฟ่านลี่หัวก็ตกใจจนหน้าซีดไม่กล้าเข้าไปในห้องต่อแต่ก็ไม่กล้าเดินขึ้นหน้าก็ได้แต่ยืนตัวสั่นอยู่ที่เดิมดวงตาที่หวาดกลัวทั้งสองคู่หันมองลั่วเสี่ยวปิงเห็นได้ชัดเลยว่าเด็กสองคนนี้กลัวฟ่านลี่หัวขนาดไหน เห็นอันอานและเล่อเล่อเช่นนี้แล้วลั่วเสี่ยวปิงก็รู้สึกปวดใจเล็กน้อยหันมองฟ่านลี่หัวในดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธ สุดท้ายแล้วลั่วเสี่ยงปิงก็ทนกับความวู่วามที่จะไปตีฟ่านลี่หัวเอาไว้เพราะสมัยนี้เขายึดความกตัญญูเป็นหลักไม่ว่าจะยังไงฟ่านลี่หัวก็เป็นผู้ใหญ่ถ้านางลงมือก่อนหลักก็คนอื่นก็จะบอกว่านางไม่มีความกตัญญู นางจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้อีก อ่านอ่านเล่อเล่อพวกเจ้ากลับเข้าไปในห้องนอนก่อนตีฟ่านลี่หัวไม่ได้ลั่วเสี่ยวปิงจึงพูดกับลูกทั้งสองใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุดกลัวว่าจะทำให้พวกเขาตกใจ ได้รับคำสั่งจากแม่อานอานและเล่อเล่อก็ไม่กล้าอยู่อีกต่อไปรีบวิ่งเข้าห้องอย่างรวดเร็ว จากนั้นลั่วเสี่ยวปิงจึงค่อยหันมองฟ่านลี่หัวด้วยสีหน้าที่น่ากลัว ฟ่านลี่หัวถูกลั่วเสี่ยวปิงจ้องมองจู่ๆก็รู้สึกเย็นหลังและก็ถอยหลังไปหนึ่งก้าว เพิ่งถอยมาได้หนึ่งก้าวฟ่านลี่หัวก็รู้ตัวได้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป นางที่รังกล่าวเสี่ยวปิงจนชินแล้วทันใดนั้นก็โมโหอย่างยิ่งอีนางเลว เจ้าด่าอีกคำดูสิลั่วเสี่ยวปิงพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ฟ่านลี่หัวก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายและถามว่าเจ้าทำชื่อเสียงของตระกูลลั่วเสียงหายก่อนหน้านี้ทำให้พี่สาวของเจ้าถูกถอนมั่นตอนนี้ก็ทำให้นางถูกหย่าอีก เจ้าจะรับผิดชอบยังไง เพื่อให้ตัวเองดูมีพลังขึ้นฟ่านลี่หัวเท้าสะเอวจ้องมองลั่วเสี่ยวปิง ลั่วเสี่ยวปิงนึกพี่สาวที่ฟ่านลี่หัวพูดนั้นลูกสาวคุณลุงใหญ่ลั่วเสี่ยวเหมย ลั่วเสี่ยวเหมยเกิดปีเดียวกับนางใหญ่กว่านางไปแค่สองเดือน ก่อนหน้านี้ก็อิจฉาเจ้าของร่างเดิมสวยกว่าตัวเองและมีคู่มั่นที่มีการศึกษาด้วยหล่อนก็เลยไม่ถูกกับเจ้าของร่างเดิมมาตลอด ตอนที่เจ้าของร่างเดิมเกิดเรื่องนั้นนางถูกถอนมั่นไปจริง แต่เหตุผลที่ถอนมั่นหมายนั้นไม่ได้เป็นเพราะเจ้าของร่างเดิมทำชื่อเสียงเสียหายแต่เป็นเพราะตอนที่ฝ่ายชายแอบมาดูนั้นเห็นลั่วเสี่ยวเหมยกำลังเกลี้ยกล่อมเหยียนขวนที่ถอนมั่นกับเจ้าของร่างเดิมไปแล้วนั้นเอง เรื่องนี้ถูกหลายคนในหมู่บ้านพบเห็น ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ความลับอะไร ส่วนลั่วเสี่ยวเหมยถูกหย่านั้นยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับนางสักนิดเลย ถึงตอนนี้เจ้าของร่างเดิมและลั่วเสี่ยวเหมยจะไม่ได้ถูกกันแต่นางก็ได้ยินมาว่าคนที่ลั่วเสี่ยวเหมยแต่งงานด้วยนั้นดีมาก ครอบครัวของอีกฝ่ายนั้นก็ไม่ได้รวยมากก็ถือว่าพอกินพอใช้แต่ว่ากันว่าอีกฝ่ายเป็นคนซื่อสัตย์และแม่ของฝ่ายชายนั้นก็เป็นคนดีเช่นกันครอบครัวเช่นนี้เป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดของคนในหมู่บ้าน ดังนั้นเห็นได้ว่าที่ลั่วเสี่ยวเหมยถูกหย่านั้นต้องมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้แน่ แต่ว่าคุณป้าของนางกลับโยนความผิดมาให้นางทั้งหมดยังบอกว่าจะให้นางรับผิดชอบอีกต้องพิจารณาอย่างระมัดระวังแล้วสิ หากบอกว่าหล่อนไม่มีจุดประสงค์ตีนางให้ตายนางก็ไม่เชื่อหรอก เมื่อนึกถึงจุดนี้ลั่วเสี่ยวปิงก็ถามฟ่านลี่หัวต่อว่าแล้วคุณป้าจะให้ข้ารับผิดชอบอย่างไร ทันทีที่คำนี้พูดออกมาลั่วเสี่ยวปิงก็เห็นในดวงตาของฟ่านลี่หัวนั้นมีความได้ใจแวบผ่าน ก็ง่ายนักฟ่านลี่หัวนึกว่าแผนการของตัวเองสำเร็จได้สีหน้าก็ดูดีขึ้นเล็กน้อยในดวงตามีความได้ใจเล็กน้อยจะว่าไปแล้วเจ้าก็เป็นลูกสาวของตระกูลลั่วข้าเองก็ไม่ทำให้เจ้าลำบากใจมากหรอก ขณะที่พูดฟ่านลี่หัวก็มองไปทางกระท่อมมุงจากลั่วเสี่ยวปิงเห็นเด็กน้อยทั้งสองกำลังมองมาด้านนอกอย่างกังวลมันทำให้หัวใจของลั่วเสี่ยวปิงเต้นตึกตึกลางสังหรณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาจากใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่สาม ตอนนั้นเจ้าทำเรื่องแบบนั้นลงไปตอนนี้อยากจะทำให้ชื่อเสียงกลับคืนมามีทางเดียวคือเจ้าแต่งงานมีแต่เจ้าแต่งงานแล้วตระกูลลั่วของพวกข้าถึงจะไม่โดนคนอื่นพูดหัวเราะเยาะลับหลังพี่สาวเจ้าก็จะได้หาคู่มั่นที่ดีใหม่ได้ ในราชวงศ์ต้าชิ่งถึงผู้หญิงโดนหย่านั้นจะเป็นเรื่องน่าขายหน้าแต่ถ้ามีคนยอมแต่งงานกันนางก็สามารถแต่งใหม่ได้อยู่ ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นฟ่านลี่หัวเอาแต่มองเข้าไปในห้องนอนในสายตาเต็มไปด้วยแผนการร้ายนางก็เชื่อคำที่ฟ่านลี่หัวพูดแล้ว เพื่อให้ฟ่านลี่หัวพูดให้ชัดเจนกว่าเดิมลั่วเสี่ยวปิงก็แกล้งทำเป็นน่าสงสารแต่แต่ว่าคุณป้าตอนนี้หน้าของข้าแถมยังมีลูกสองคนด้วยแล้วจะมีใครอยากจะแต่งงานกับข้า ลั่วเสี่ยวปิงก้มหน้าลงเล็กน้อยมองดูน่าเศร้าดี ฟ่านลี่หัวเห็นเช่นนี้ก็ได้ใจยิ่งนักนี่เจ้าต้องขอบใจข้าดีๆและข้าอุตส่าห์หาคู่มั่นที่ดีเช่นนี้ให้เจ้า ในเมืองมีนายท่านจางคนหนึ่งมีภรรยาสองคนแต่ไม่เหลือลูกไว้แม้แต่คนเดียวเลยก็เสียไปแล้วตอนนี้เขาอยากได้เจ้าเป็นภรรยาก็ไม่ได้รังเกียจเจ้าทุเรศยังให้เจ้าพาลูกทั้งสองของเจ้าเข้าสกุลจางด้วยยอให้เจ้าเป็นนายหญิงสามของสกุลจางอานอานสามารถไปเป็นคุณชายของสกุลจางและสืบสกุลให้สกุลจางเรื่องดีเช่นนี้หายากนะเนี่ย ลั่วเสี่ยวปิงขวัดคิ้วถ้ามันเหมือนที่ฟ่านลี่หัวพูดจริงตามมาตรฐานของยุคนี้ก็ถือเป็นการแต่งงานที่ดีจริงๆแต่ว่าลั่วเสี่ยวปิงรู้สึกว่าที่ไหนแปลกๆแต่ถ้าหากนายท่านจางนั้นไม่มีลูกชายไว้สืบสกุลจริงก็สามารถรับเลี้ยงลูกของคนในตระกูลได้เป็นไปไม่ได้ที่สกุลจางนั้นจะมีแค่เขาคนเดียว หากไม่ใช่เพราะว่านางเสียโฉมไปก็ยังบอกได้ว่านายท่านจางนั้นแต่งงานกับนางเพราะชอบความงามของนางแต่ว่าตอนนี้ นายท่านจางนั้นมาเพื่อเอาอันอานแน่เลย ส่วนเพราะอะไรนั้นลั่วเสี่ยวปิงเองก็คิดไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือนายท่านจางต้องคิดไม่ดีกับอันอานแน่นอน ส่วนฟ่านลี่หัวก็ยิ่งไม่คิดไรดีแน่เลย แต่ว่าฟ่านลี่หัวซ่อนเจตนาร้ายอะไรไว้ตอนนี้ลั่วเสี่ยวปิงก็ไม่รู้เหมือนกันฟ่านลี่หัวเองก็จะไม่เปิดเผยให้นางรู้แน่นอนทำได้เพียงค่อยสังเกตดูดีๆเมื่อนึกถึงตรงนี้ลั่วเสี่ยวปิงก็ไม่คิดที่จะแสดงละครต่อไปอีกเงยหน้าถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าคุณป้าเชิญกลับเถอะ ฟ่านลี่หัวกำลังรอลั่วเสี่ยวปิงขอบคุณที่นางหาคู่มั่นที่ดีเช่นนี้ให้หล่อนแต่ไม่คิดเลยว่าลั่วเสี่ยวปิงกลับพูดคำเย็นชาเช่นนี้ก็รู้สึกตกตะลึงไปสักพัก เจ้าหมายความว่าอย่างไรกันฟ่านลี่หัวก็ไม่ได้โง่สีหน้าเย็นชาลง ก็หมายความว่าข้าไม่แต่งลั่วเสี่ยวปิงพูดคำหยุดคำปฏิเสธไปโดยตรง คนอย่างฟ่านลี่หัวที่คิดอยากให้นางตายนั้นถ้ารู้จักทำดีกับนางจริงแม่หมูก็ปีนต้นไม้ได้แล้ว สีหน้าของฟ่านลี่หัวดำลงเจ้าไม่แต่งจริง ลั่วเสี่ยวปิงไม่ได้ตอบกลับแต่ดูท่าทางของนางก็รู้คำตอบแล้ว ฟ่านลี่หัวนึกถึงคำที่นายท่านจางบอกกับนางแล้วก็นึกถึงที่ลั่วเสี่ยวปิงปฏิเสธนางอีกทันใดนั้นนางก็โกรธมาก เอามือตบไปที่หน้าของลั่วเสี่ยวปิงทันที ท่านแม่ เพีย ปัง อ่านอ่านและเล่อเล่อเห็นแม่จะโดนตบก็รีบวิ่งออกมาจากห้องทันทีแต่เพิ่งก้าวออกหน้าประตูก็อึ้งกับฉากตรงหน้านี้ พวกเขามองเห็นอะไร แม่ของพวกเขาไม่เพียงแต่ไม่โดนตบยังตบคืนท่านยายใหญ่แถมยังถีบนางลงบนพื้นอีก แม่เก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ลั่วเสี่ยวปิงเก็บขาทั้งกายและใจสบายไปหมด อะไรตีไม่ได้ความกตัญญูบ้ออะไรกัน นางไม่ใช่เจ้าของร่างเดิมยอมยืนให้ฟ่านลี่หัวลงมือตบแต่ตนเองไม่ทำอะไร คติประจำใจของนางคือถ้าคนอื่นรังแกนางงั้นก็ลงมือก่อนที่คนอื่นยังไม่ทันลงมือ แอดรู้นะว่ากำลังฟังคลิปนี้อยู่ขอบคุณที่กำลังจะกดไลค์และคอมเมนต์ในตอนนี้ถ้าไม่กดแอดคงจะหมดกำลังใจในการทำคลิปแน่ๆเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออดิโอโนเวล บทที่สี่ ฟ่านลี่หัวโดนตีจนงงนั่งลงบนพื้นตั้งนานก็ยังไม่ได้สติคืนมา พอได้สติคืนมาฟ่านลี่หัวก็ลุกขึ้นมาจากพื้นด้วยความตกใจและโกรธเอามือชี้หน้าลั่วเสี่ยวปิงแล้วด่าอีนางเลวลั่วเสี่ยวปิงเจ้ากล้าตีข้าเหรอข้าจะ ว่าแล้วฟ่านลี่หัวก็ยกมือกำลังจะตีแต่ก็เหลือบมองเห็นลั่วเสี่ยวปิงยกเท้าขึ้นมานึกถึงความแรงของเมื่อกี้ฟ่านลี่หัวก็ขี้ขลาดและวางมือลง ลั่วเสี่ยวปิงเจ้ากล้าตีผู้ใหญ่ข้าจะไปหาผู้ใหญ่บ้านไล่เจ้าออกจากหมู่บ้านต้าซิงเจ้ารอไว้ พูดเสร็จฟ่านลี่หัวก็จ้องมองลั่วเสี่ยวปิงอย่างเหี้ยมโหดพูดไปด่าไปและจากไป ฟ่านลี่หัวปากบอกว่าจะไปหาผู้ใหญ่บ้านแต่ก็ไม่ได้อยากไปจริงเพราะการซื้อขายกับนายท่านจางนั้นนางไม่อยากให้คนอื่นรู้ นายท่านจางต้องการเด็กเงินที่ให้นั้นก็เยอะในหมู่บ้านบ้านใครไม่มีเด็กหากพวกเขารู้ความจริงเขายอมเอาลูกของตัวเองให้นายท่านจางขัดขวางทางร่ำรวยของนางแล้วนางจะไปร้องให้กับใคร แต่ว่าลั่วเสี่ยวปิงไม่ยอมแต่งนางต้องคิดหาวิธีแล้ว วันนี้ลั่วเสี่ยวปิงกล้าลงมือกับนาง นางจะปล่อยมันไปแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ฟ่านลี่หัวฟุ้งซ่านเกินไปไม่ได้สังเกตถนนใต้เท้าทางนี้เป็นทางกลับหมู่บ้านและเป็นทางแคบด้วยข้างๆก็มีคูน้ำเล็กๆพอดี ทันใดนั้นฟ่านลี่หัวก็ล้มลงไปที่คูน้ำเล็กๆทางที่ฟ่านลี่หัวล้มลงไปที่คูน้ำนั้นไม่ไกลจากกระท่อมมุงจากมากนัก ตอนล้มลงไปก็ส่งเสียงกรีดอีกลั่วเสี่ยวปิงเงยหน้ามองก็เห็นพอดีก็อดหัวเราะไม่ได้อารมณ์ก็ดีขึ้นเลยทันที แต่เมื่อหันหลังกลับไปก็เห็นอันอานและเล่อเล่อยืนอยู่หน้าประตูกำลังมองนางด้วยตาที่ใหญ่โตลั่วเสี่ยวปิงคิดถึงด้านที่รุนแรงของตัวเองเมื่อกี้ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเล็กน้อย เออเมื่อกี้ลั่วเสี่ยวปิงอยากอธิบายแต่ก็คิดเหตุผลดีๆไม่ออกก็รู้สึกท้อเล็กน้อยพวกเจ้าตกใจไหม เล่อเล่อส่ายหัว อันอันส่ายหัวแล้วพูดว่าเปล่าข้าชอบท่านแม่ที่เป็นเช่นนี้ เมื่อก่อนแม่โดนรังแกมาตลอด แต่แม่ตอนนี้รังแกคนอื่นเป็นแล้วดีมาก เล่อเล่อพยักหน้าเห็นด้วยกับคำพูดของพี่ชาย ฟ่านลี่หัวไปแล้วลั่วเสี่ยวปิงก็ยังต้องจัดการกับเรื่องกินข้าวอีก และทางไม่ไกลนักก็คือภูเขาที่เรียงติดติดกันลั่วเสี่ยวปิงตัดสินใจไปบนดอยหาของมากินก่อน แต่ว่ามองดูอันอานและเล่อเล่อแล้วลั่วเสี่ยวปิงก็กังวลเล็กน้อยเด็กทั้งสองยังเล็กพาเข้าขึ้นไปบนดอยมันอันตราย คิดว่าฟ่านลี่หัวคงจะไม่กลับมาเร็วขนาดนี้คิดไปคิดมาลั่วเสี่ยวปิงก็ตัดสินใจที่ให้พวกเขาอยู่บ้าน พวกเจ้าอยู่บ้านดีๆและแม่ขึ้นไปบนดอยไปเด็ดผักป่าเสร็จก็กลับมา บอกเด็กทั้งสองเสร็จลั่วเสี่ยวปิงก็ออกจากบ้าน ไม่นานก็ถึงที่ตีนเขา แต่พอมองไปก็ไม่เห็นผักป่าที่กินได้แม้แต่อย่างเดียวเลยคงจะถูกคนในหมู่บ้านเด็ดไปหมดแล้ว หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งลั่วเสี่ยวปิงก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดเข้าไปในที่ลึกกว่านี้ เพราะก่อนหน้านี้คนในหมู่บ้านเคยถูกเสือกัดตายมาก่อนจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปในที่ลึกมากนักแต่ลั่วเสี่ยวปิงรู้ดีว่าถ้าไม่มีอาหารให้กินอีก นางคงต้องอดตายอีกครั้งแล้ว ที่น่าดีใจคือทางเข้าไปในภูเขานั้นเป็นป่าสนใบสนที่อยู่บนพื้นนั้นไม่เพียงแต่มีโคนต้นสนแถมยังมีเห็ดขนาดใหญ่ด้วย เพราะชาวบ้านนึกว่าเห็ดมีพิษจึงไม่มีใครกล้าเด็ดมากินนางกลับเป็นคนได้เปรียบ ผ่านไปครู่หนึ่งกระบุงสะพายหลังที่นางสะพายไว้ก็ใส่เต็มแล้วโดยคิดว่าเด็กสองคนยังรออยู่ที่บ้านลั่วเสี่ยวปิงก็ไม่คิดจะอยู่ต่ออีก ขณะที่หันหลังลั่วเสี่ยวปิงก็เหลือบมองเห็นที่ไม่ไกลนักมีกิ่งไม้ที่ตายแล้วสองสามกิ่งและด้านบนนั้นเต็มไปด้วยผลสีแดง คือพริก พริกที่สุกเต็มที่และแห้งโดยธรรมชาติแล้ว ความจำของเจ้าของร่างเดิมบอกนางว่าสมัยนี้ไม่มีพริก ดังนั้นต้นพริกที่โตเต็มที่นี้จึงแสดงให้เห็นถึงอาหารเลิศรสและโอกาสทางธุรกิจ ลั่วเสี่ยวปิงยินดีปรีดาวางกระบุงสะพายหลังในมือลงแล้วเร่งฝีเท้าเดินไปหาพริก เพราะลั่วเสี่ยวปิงมองแต่พริกจึงลืมมองทางใต้เท้าขณะที่กำลังจะเดินไปถึงตรงหน้าพริกก็สะดุดโดนอะไรบางอย่าง อัก ลั่วเสี่ยวปิงกรีดร้องร่างกายบินออกไปอย่างควบคุมไม่ได้ ยิ่งซวยกว่านี้คือตรงหน้านางมีเนินอยู่พอดี ตายละคราวนี้ตายแน่เลยนี่คือความคิดสุดท้ายก่อนลั่วเสี่ยวปิงจะเป็นลมไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ห้า ติ้ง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  ลั่วเสี่ยวปิงตื่นขึ้นเพราะเสียงของหยดน้ำที่หยดลงมาทีละหยด ทันทีที่ตื่นมาลั่วเสี่ยวปิงก็พบว่าตัวเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยสักนิดเลยมีหินก้อนใหญ่อยู่ข้างๆนางบนหินก้อนใหญ่นั้นเขียนสะเพศน้ำแร่วิญญาณใหญ่ๆสี่ตัว ส่วนเสียงติ้งติ้งนั้นก็เป็นเสียงน้ำบนหินที่ตกลงสู่พื้น ทุกที่ที่หยดน้ำไปถึงเป็นแอ่งน้ำขนาดเท่าชามเล็กๆดันในนั้นคือน้ำแร่ที่ใสสะอาด ไม่รู้ทำไมเห็นน้ำแร่นั้นลั่วเสี่ยวปิงก็รู้สึกอยากดื่มมาก เมื่อคิดเช่นนี้ลั่วเสี่ยวปิงก็ทำเช่นนี้ นางเอามือไปตักน้ำแล้วป้อนเข้าปากรสหวานและสดชื่นทำให้สมองที่วุ่นวายเนื่องจากหิวมาเป็นเวลานานนั้นใสขึ้นทันทีและมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นด้วย ในยุคปัจจุบันลั่วเสี่ยวปิงมีงานด้านเภสัชกรรมและเป็นเภสัชกรอัจฉริยะในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ยาที่ผ่านมือของนางมีประสิทธิภาพมากกว่ายาในท้องตลาดหลายเท่า แต่ลั่วเสี่ยวปิงกล้าสรุปว่าผลของน้ำแร่ตรงหน้านางนี้ไม่น้อยไปกว่ายาที่นางทำแน่ ลั่วเสี่ยวปิงรู้สึกตกตะลึงแต่ที่มากกว่านั้นคือดีใจ พอดีใจเสร็จลั่วเสี่ยวปิงก็นึกถึงคำถามสองสามข้อว่า ที่นี่คือที่ไหน นางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร นางไปเด็ดพริกแล้วกลิ้งลงทางสูงชันแล้วสลบไปไม่ใช่เหรอ กำลังสงสัยอยู่ใบหน้าของอานอานและเล่อเล่อที่ดูผอมเพรียวเนื่องจากความหิวก็ปรากฏขึ้นในหัวสมองของลั่วเสี่ยวปิงซึ่งทำให้นางเริ่มกังวล ไม่ได้ข้าต้องกลับไป สิ่งที่อัศจรรย์ก็เกิดขึ้นลั่วเสี่ยวปิงเพิ่งพูดจบและนางก็ปรากฏตัวขึ้นใต้ทางลาดชันนางตกลงไปเมื่อกี้ หลังจากอึ้งไปสามวินาทีลั่วเสี่ยวปิงถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อยืนยันการเดาในใจของนางลั่วเสี่ยวปิงพูดในใจว่าจะเข้าไปในสะเพศน้ำแร่วิญญาณ วินาทีต่อมา นางก็ปรากฏตัวขึ้นข้างสะเพศน้ำแร่วิญญาณอีกครั้ง ดีมาเลย เจ้าพ่อทะลุมิติเตรียมแหวนทองให้นางด้วย เพราะเป็นห่วงและคิดถึงเด็กทั้งสองที่อยู่ในบ้านไม่ช้าลั่วเสี่ยวปิงก็รีบออกมาจากสะเพศ แต่ขณะที่นางกำลังจะปีนขึ้นสูงชันนั้นสายตากลับถูกของบางอย่างในซอกก้อนหินที่อยู่ไม่ไกลนั้นดึงดูด กล้วยไหมสกุลหวาย ต้องรู้ว่ากล้วยไหมสกุลหวายเป็นตำรับยาบำรุงในด้านบำรุงหยินมีผลในการบำรุงกระเพาะอาหารและส่งเสริมของเหลวในร่างกายแก้ความร้อนในบำรุงปอดบำรุงไตปรับปรุงสายตาและบำรุงไตได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยาชั้นเลิศในเก้ายาเชียน ด้วยเหตุเช่นนี้ราคาของกล้วยไหมสกุลหวายจึงไม่ถูกแน่นอน เพียงแต่ว่าเดิมที่กล้วยไม้สกุลหวายควรจะเติบโตในภูเขาลึกที่มีความสูง สองพัน เมตรแต่นางกลับพบมันได้ที่นี่โชคดีจริงๆเลย เมื่อคิดเช่นนี้ลั่วเสี่ยวปิงก็ใช้มือและเท้าปีนไปตามทางกล้วยไหมสกุลหวายหลังจากถอนรากถอนโคนเสร็จก็รีบโยนเข้าไปในสะเพศและรวบรวมกำลังทั้งหมดแล้วปีนขึ้นไปเลยทีเดียว หลังจากขึ้นไปแล้วลั่วเสี่ยวปิงก็ไม่ลืมที่จะเด็ดพริกบนพื้น หลังจากเด็ดพริกหลายสิบเม็ดอย่างระมัดระวังเสร็จแล้วลั่วเสี่ยวปิงก็โยนพริกลงไปในสะเพศเลยสะพายกระบุงสะพายหลังของตัวเองและรีบวิ่งกลับบ้านอย่างเร็ว แต่ยังไม่ถึงกระท่อมมุงจากของบ้านนั้น นางเห็นแต่ไกลว่ามีชาวบ้านจำนวนมากมารวมตัวกันที่หน้ากระท่อมบ้านนางซึ่งปกติแล้วจะเงียบสงบไม่ค่อยมีคนนัก เมื่อนึกถึงเจตนาร้ายของป้าก่อนหน้านี้ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีก็เกิดขึ้นลั่วเสี่ยวปิงรีบเร่งฝีเท้า ชาวบ้านเห็นลั่วเสี่ยวปิงกลับมาก็หลีกทางให้ลั่วเสี่ยวปิงแต่สายตาแต่ละคนที่หันมองลั่วเสี่ยวปิงนั้นสับสนยิ่งนัก ลั่วเสี่ยวปิงก็รู้สึกกังวลใจยิ่งผลักฝูงคนออกแล้วเดินไปตรงหน้าบ้านตัวเองเห็นฉากตรงหน้าในดวงตาของลั่วเสี่ยวปิงนั้นก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ